ฮึม และวันนี้พวกมึงอยู่กับซีรีส์แนะนำสกิลพร้อมตัวละคร และตัวละครในวันนี้ก็คือ Nox เอ่อ เฮนรี่เดอะมงบิล บองชู อุ้ยเขียนน้ำลายเต็มไมค์กูเลย แงภาษาฝรั่งเศสกูก็บ่ย่านนะเอาดี โอเค เรามาเริ่มต้นกันด้วยสกิลที่ หนึ่ง เลยดีกว่า สกิลที่ หนึ่ง Silent Assault หลังจากที่ Nox เปิดใช้สกิลนี้ Nox จะเข้าสู่โหมด Stealth ซึ่งโหมดนี้ก็จะทำให้ Nox ลดเสียงจากการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเดิน วิ่ง หรือทำอะไรก็ตามก็จะเบาขึ้นแบบเยอะมากๆ พร้อมทั้งทำให้วิ่งไวขึ้นอีกด้วย ยังยังยังไม่หมดแค่นั้น หลังจากที่ Nox เปิดใช้สกิลนี้ อุปกรณ์ระบุตำแหน่งอะไรก็ตามของคลาส Recon ก็จะไม่สามารถระบุหรือตรวจจับตำแหน่งของ Nox ได้ สกิลที่ สอง Whirlwind Disc สกิลนี้จะเป็นการปาเบเบดาวกระจาย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอไอคนเขียนเขียนสคริปต์มึงมึงตั้งชื่ออะไรของมึงเนี่ย ก็ก็ก็กูเห็นว่ามันเรียกยาก กูเลยลองทำให้มันเรียกง่ายๆดู อ๋ออ๋อโอเค ทีหลังมึงจะตั้งชื่ออะไรเรียกกูไปดูก่อนด้วยแล้วกัน สกิลนี้เมื่อปาโดนพื้นหรือกำแพงก็จะแตกกระจายและแยกออกมา โอ้ช่างแม่ง และทำให้ศัตรูที่โดนได้รับความเสียหายพร้อมติดสถานะเดินช้าและเลือดลดแบบต่อเนื่องอีกด้วยอ๋อและสกิลนี้ยังสามารถล็อกเป้าศัตรูได้ด้วยนะด้วยการกดค้างเอาไว้ สกิลที่ สาม Tactical Flashbang สกิลนี้จะเป็นการใช้แฟลชถ้าโดนเข้าไปเมื่อไหร่แล้วก็จะทำให้หน้าจอมึงมืดสนิทไปเลยทีเดียว พร้อมทั้งยังลดวิสัยทัศน์การฟังของมึงอีกด้วย สกิลที่ สี่ Deep Trauma สกิลนี้จะทำให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากการทำ damage ของ Nox ได้รับสถานะฟื้นฟูเลือดได้ช้าลง และถ้าจำไม่ผิดนะในโหมด Operation เมื่อมึงโดน passive นี้ติดตัวขึ้นมา มันก็จะทำให้มึงปั๊มเลือดและชุบเพื่อนร่วมทีมได้ช้าลงอีกด้วย และต่อไปก็จะเป็นแนวทางการเล่น Nox สำหรับมือใหม่แกะกล่องที่ควรจะรู้ไว้ก็ดี ซึ่งจากที่กูเล่นมาหลาย ๆ เกมตัวละครนี้ มันจะเน้นไปในทางด้านสาย stealth ซึ่งเหมาะกับการลอบเร้น เปิดจังหวะ เจาะ site ให้กับเพื่อนร่วมทีม ด้วยการเข้าไปหาศัตรูจากข้างหลังแบบเงียบ ๆ นี่แหละ ด้วยสกิล Silent Assault ที่จะหลบเลี่ยงการตรวจจับสแกนทุกรูปแบบ และพร้อมทำให้ศัตรูตาบอดด้วยสกิล Tactical Flashbang ซึ่งก็จะปิดการมองเห็นศัตรูทั้งหมด และเคลียร์หรือเช็คมุมดักต่างๆ ให้เพื่อนด้วยสกิล Whirlwind Disc ซึ่งสกิลนี้มันก็เหมาะกับการใช้ตามเก็บ kill ได้อีกด้วย และก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางการเล่นแบบส่วนตัวที่กูคิดได้ตามสไตล์สกิลของตัวละครนี้ ซึ่งการเล่นมันก็อาจจะไม่ตายตัวเสมอไปว่าเราต้องบุกจากข้างหลัง เพราะสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้าเกมตอนนั้นมากกว่า ว่าพวกมึงจะเลือกเล่นแบบไหน และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลตัวละครที่กูสรุปมาได้ แต่มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่กูลืมพูดไปนั่นก็คือสปอนเซอร์กูนั่นเอง มึงอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีกูขอเวลามึง สิบห้า วินาทีสำหรับใครที่เป็นสายจัดหนักเรื่องเกม แล้วกำลังมองหาร้านดีๆ กูขอแนะนำร้านนี้เลย เติมโค้ดเกม บริการไวไว้ใจได้ เพราะใช้งานมานานแล้วเลยรู้เป็นอย่างดี และทางร้านยังรองรับเกมทั้งใน พี ซี กับ mobile และที่สำคัญราคายังโคตรสบายกระเป๋าอีกด้วย หากใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คำบรรยายหรือไม่ก็หน้าปก